ก่อนที่จะดูคลิปนี้นะครับ ผมมีอะไรจะมาบอกก็ตรงที่ลงคลิปช้าไม่ใช่เพราะอะไรก็เน็ตผมตอนนี้มัน ไม่ถึง1เมกประมาณ ต่ำกว่า สมมติ1เมก แล้วก็เหลือไปครึ่งหนึ่งอะ 512K ก็ช่วงนี้จะทำให้คลิปมันสั้นๆนะครับ ก็อย่าว่าอะไรกัน ก็ ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> เชิญดูคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Azur Lane นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นให้ได้ หมายถึงว่าเล่นด่าน hard อะ อันนี้ ใช่ด่าน hard อ้าวกดผิด นี่เพื่อจะได้อันนี้ ใช่ มันเป็น เรียกไม่ถูก แต่มันจะให้คูณ3ใช่ คูณ3เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มี มันเรียกไม่ถูกอะมันคืออะไร พูดจริงๆมันเรียกไม่ถูกจริงๆ มาอย่าเสียเวลา เนี่ย ผมก็มีอยู่ 689 เดี๋ยวเราจะไปเก็บเพิ่มกันนะครับ <laughs> ถ้าจะพูดถึงคลิปสุ่มก็ดูคิ้วของผม มีอยู่แค่7อย่าถามว่าเอาไปทำอะไร เอาไปสุ่มเล่น ไม่ได้คิดว่าต้องสุ่มให้ท่านผู้ชมได้ดูเลย <laughs> เดี๋ยวเก็บใหม่ครับท่านผู้ชม เห็นเนี่ย ไป เอา3-4แหละ 3-4 ไปเลย เนี่ย เอาตัวนี้ let's go เดินหน้า ไป กดตรงนี้ เฮ้ย ไม่ออโต้ ไม่ทัน ไม่ มันไม่ทัน โถ่เอ้ย อ่ะ มาละ อย่าออโต้สิ ยิงมัน อันนี้เป็นกองเรือรอง กองเรือหลักเรายังไม่เอามา <laughs> ยิงไปเรื่อยๆ โอ้ยสนุกมาก นี่ อ่ะ ยิง เงี้ยว ยิงไปแล้ว ถึงเวลาปล่อยเครื่องบิน เอาเลยจัดการมัน โอ้โห ความแหลกมาเยือน ไม่ตาย เดี๋ยวนะ ปืนใหญ่ ยิง เงี้ยว ปูม เงี้ยว เหลืออีก2รอบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น บาย อุ้ย กดผิด <laughs> โทษ กดผิด เอากองเรือหลักของเราไปดีกว่า เคลียร์ได้เร็วกว่าเยอะ ไปเลย ตื้อตื้อ ต้องปรับเสียงเบา เสียงต้องเบาๆ อ่ะ เปิดเสียงได้ก็ได้ ตื้อตื้อตื้อ เออ ง่าย
あらら、どうしちゃうかしら。
ปล่อยบาร์บี้โดใต้น้ำ
私の強さは変わらない。
ศัตรูช่าง ไม่โหด
状態良
เพราะด่ามันอย่างนี้ไง โจมตีมัน
加賀さん、
ปล่อยเครื่องบินออกมา
状態良好。
ยิงปืนใหญ่ซะ ปุ้ม ตูม เฮ้ย ความแหลกมาเยือน โอเค เรียบร้อย ตื้อตื้อ โอเค เลยอีกรอบหนึ่ง ได้ต้องคูณ3เลยนะ ก็ไปเล่นกันนะครับ ผมว่า <laughs> คนที่เล่น Azur Lane ก็ต้องไปเล่นอยู่แล้วแหละ มันจะคุ้มค่า ซึ่งปัจจุบันตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร แต่ก็ช่างมันเถอะครับ ไป let's go
あらら、どうしちゃうかしら。
ปล่อยบาร์บี้โดใต้น้ำ
私の強さは変わらぬぞ。
โดนแล้ว
状態良好。
เงี้ยว เฮ้ย แล้วไงศัตรู
加賀さん、
เดี๋ยวล็อกเป้ายิง
軍令努力せよ。
ยิงไปแล้ว ยิงเข้าไปอีก ตูม ศัตรูเดียเลย
弱き者。
เรียบร้อย ตืดตืดตืด โอเค
運命の。
ตอนนี้เราก็มีอยู่ <gasps> เพิ่มมา เดี๋ยวนะ ตอนแรกเท่าไหร่อ่ะ จำไม่ได้ลืม ไม่ได้จำเลย แต่ก็ถือว่าเพิ่มมาเยอะอยู่นะครับ ไม่ เราจะไม่ซื้อ เก็บไว้ซื้อ เอ้ย เก็บ <laughs> รถพูดผิด เก็บไว้ซื้อ เก็บไว้ เก็บไว้ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก <laughs> ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขออภัยที่ลงคลิปช้าด้วย